น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เฉลิมพระชนมพรรษาครบ 7 รอบ ในสารคดีชุด 84 กษาปณ์แห่งองค์ราชัน
ข้าวของเครื่องใช้ที่จัดแสดงอยู่ในบ้านหลังนี้ จำลองขึ้นตามรายละเอียดในหนังสือแม่เล่าให้ฟัง พระนิพนธ์ในสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เพื่อให้เห็นบ้านเดิมของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เมื่อครั้งทรงพระเยาว์ อันเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เขตคลองสานกรุงเทพมหานคร ที่จัดสร้างตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่จะให้อนุรักษ์อาคารเก่า ซึ่งมีลักษณะใกล้เคียงกับบ้าน ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ณ ที่ตั้งอันเคยเป็นนิวาสถานเดิม คือย่านวัดอนงคาราม ไว้เป็นพิพิธภัณฑ์เทิดพระเกียรติ และเป็นสวนสาธารณะระดับชุมชน และในโอกาสนั้น มูลนิธิชัยพัฒนาได้จัดทำเหรียญเพื่อมอบเป็นที่ระลึกแก่ผู้บริจาคเงินสมทบทุนก่อสร้าง โดยจัดทำเป็นเหรียญทองคำ เงิน และทองแดง มีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระรูปสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ประดิษฐานอยู่ด้านหน้า ส่วนด้านหลังเป็นภาพจำลองของอุทยานเฉลิมพระเกียรติ ปัจจุบันนี้ ประชาชนทุกเพศทุกวัยได้ใช้พื้นที่บริเวณนี้ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ จัดกิจกรรมรื่นเริง รวมถึงจัดแสดงนิทรรศการ อบรมศิลปะงานฝีมือ ท่ามกลางธรรมชาติสมดังพระราชประสงค์